กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนกว่า 130 องค์กร จัดมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 17 นวดไทยสมุนไพรไทย สร้างสุขทุกวัย ขับเคลื่อนภูมิปัญญาไทย นวดไทยสมุนไพรไทย สร้างเศรษฐกิจประเทศ เชิญประชาชนชิมช็อปใช้สไตล์ New Normal ในโซนจำหน่ายสินค้าสุขภาพ อาหารสุขภาพ และอุปกรณ์ดูแลสุขภาพกว่า 500 ร้านค้า พร้อมชมนิทรรศการบริการนวดไทย คลินิกกัญชา การแพทย์แผนไทยครบวงจร แจกหนังสือสมุนไพรกล้าไม้และเมล็ดพันธุ์ฟ้าทะลายโจร
ก็วันนี้เราอยู่ในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 17 นะคะ ซึ่งจัดอยู่ที่เมืองทองธานีวันที่ 2 ถึง 6 กันยายน พศ 2563 นะคะ ก็งานมหกรรม สมุนไพรแห่งชาติเนี่ยก็เป็นงานที่รวบรวมเอา สมุนไพรทั้งตั้งแต่แบบภูมิปัญญาชาวบ้านจนกระทั่งถึงตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมมารวมอยู่ในงานนี้ แล้วก็เป็นของที่มีคุณภาพทั้งหมดนะคะ ซึ่งproduct ตัวหนึ่งหรือผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำในวันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลของกรมเช่นกันนะคะ ก็น่าจะเป็นที่รู้จัก ทั่วไปอยู่แล้วก็คือผลิตภัณฑ์ลองกานอยด์เนาะซึ่งเป็นส่วนสารสกัดมาจากลำไย
Longanoid จากสารสกัดลำไยนะคะ มาจากงานวิจัยซึ่งเราพบว่าในเม็ดลำไยเนี่ยมีสารสำคัญที่จะช่วยยับยั้งการสลายกระดูกอ่อนนะคะ แต่ว่าเรานำมาใช้ ดัดแปลงเพื่อให้ตอบโจทย์ของคนปัจจุบัน โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง การสลาย ข้อนะคะเราใช้คุณสมบัติตรงนั้นทำให้ครีม Longanoid นะคะนำไปใช้ทาตามบริเวณข้อต่อต่างๆ อย่างเช่น ข้อเข่า ข้อนิ้วมือ หรือกล้ามเนื้อต่างๆ ที่มีปัญหา การเสื่อม ซึ่งพอเกิดการเสื่อมแล้วมันจะทำให้มีอาการปวด นะคะ ในครีม Longanoid เนี่ยนอกจากจะมีสารสกัดลำไยแล้วก็จะมีสมุนไพรตัวอื่นของพื้นบ้านล้านนาที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องอาการปวดเมื่อยได้นะคะ